เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม iden กันด้วยในวันนี้ครับท่านผู้ชมก็วันนี้ที่มาอัดคลิปก็ไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะประกาศให้ท่านผู้ชมทราบว่าเราจะอัพคลิปเพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับ นอกจากวันอาทิตย์นะท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าวันอาทิตย์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ผมจะอัพคลิปหรือไม่นะครับ ผมไม่ได้ที่จะไม่ได้ลงคลิปนะท่านผู้ชมก็คือจะมาอัพคลิปสองคลิปภายในหนึ่งสัปดาห์นะท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นไม่จันทร์ถึงเสาร์ก็ประมาณเนี้ยอยู่ในคลิปหนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์แน่ๆอีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เอาเป็นว่า iden ได้อัปเดตมาเมื่อเร็วๆนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวเกมว่าอัปเดตอะไรเข้ามานะท่านผู้ชมนี่เลย ก่อนอื่นเลยนะท่านผู้ชมก็เป็นสืบเนื่องต่อวันครบรอบนะท่านผู้ชมก็เนื้อเรื่องได้เปิดไปจนสุดแล้วนะท่านผู้ชมก็ตัวละครที่สืบสวนก็สามารถเล่นได้นะ อันนี้ผมก็เล่นครบแล้วมันมันให้ผมสร้างตัวละครใหม่นะท่านผู้ชมแล้วก็ก็เล่นเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเนาะเราสามารถสร้างตัวละครตัวนี้เรื่อยๆได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเหตุผลที่สร้างตัวละครนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเอาไปสู้กับศึกสุดท้ายนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยนี่ฮะ damage สูงสุดที่ผมทำได้ก็คืออยู่ที่ สองพันหกสิบสาม นะ ซึ่งดูดูเหมือนว่ารางวัลไอ้ข้างล่างของตัวโจเซฟเนี่ยเหมือนจะเป็นรางวัลรวม damage เซิร์ฟเวอร์นะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้อยู่ที่ สองพัน สองพัน ล้านนะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็รางวัลสุดท้ายที่ต้องการก็อยู่ที่ หกร้อยหกสิบหก ล้านนะตอนนี้ก็ทะลุเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนะท่านผู้ชมไอเนี่ยถ้าเราเล่นเล่นแบบธรรมดามันก็จะให้พรแห่งอิกดราซิลมานะท่านผู้ชม ซึ่งเอาไว้สู้กับตัวโจเซฟนี้เลยนะ ซึ่งผมยังข้องใจอยู่ว่า damage อันดับหนึ่งเนี่ยนะท่านผู้ชมอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะท่านผู้ชมผมงงมากว่า damage เนี้ยเป็น damage รวม หรือเป็น damage แค่แบบสู้แค่ครั้งเดียวแล้วอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ คือแบบ damage มันเยอะจังวะ คือแบบเยอะเกินอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาสร้างตัวละครระดับอะไรมานะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวละครที่ผมสร้างมาเนี่ย มันอยู่ที่ระดับ A นะ เออเนี่ยมันอยู่เนี่ยประมาณเนี้ยผมเป็นผมผมเล่นจอมเวทไปแล้วสาม สองตัว นักรบอีกหนึ่งตัว แล้วก็นักล่าอีกหนึ่งตัวนะ ซึ่ง damage อยู่ที่ สองพัน อ่ะ เออท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจว่า damage สองพัน นี่มันก็น้อยน้อยมากนะท่านผู้ชม คนที่ทำได้หลักหมื่นขึ้นเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยครับว่าทำยังไงถึงให้ถึงหลักหมื่นนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็จะเป็นการขอบคุณอย่างยิ่งนะท่านผู้ชม โอเค นอกจากทางด้านของการอัปเดตมาแล้วนี่เลย นี่ท่านผู้ชม คือ skin ในร้านค้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ต่อจากทางด้านของของตกแต่งของทหารรับจ้างที่เป็นไอตัวนี่ฮะ เงาทะยานนะท่านผู้ชม ก็ตั้งแต่อันนี้ขึ้นมาก็จะมีทางด้านของแจ็คเดอะริปเปอร์คนสวนแล้วก็นี่เลยอัศวินครึ่งเอวนะ ต้องบอกว่าไอ้ skin เนี้ย skin ตัวเนี้ยคือมันอยู่ในเนื้อเรื่องเมื่อผมเออที่ผมเปิดให้เมื่อสักครู่นี้นะผมก็จะมีทางด้านของอัศวินครึ่งเอวนะ ก็เป็นทางด้านของคนเฝ้าสุสานนะ มาพร้อมกับเครื่องประดับของเขานะ แต่ ตัวที่ผมสนใจก็คือเป็นทางด้านของ Jack the Ripper นะ เพราะว่าช่วงนี้เราเล่นเป็นทางด้านของ Hunter ก็เลยจะซื้อทางด้านของ Jack the Ripper ในราคาเพชรม่วงนะท่านผู้ชม ก็อาจถอยมาเร็วๆนี้ ซึ่งมันมาพร้อมกับเครื่องประดับอันหนึ่งนะท่านผู้ชม แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ เอ่อซื้อทางด้านของเครื่องประดับนะ อาจจะซื้อแค่ตัวละครมานะท่านผู้ชม โอเคสำหรับ skin ในร้านค้ามีประมาณนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะท่านผู้ชมที่ผมจะพูดไม่ได้เลยนะ ซึ่งมันอยู่เอ่อนี่เลยผู้พิทักษ์แพนด้านะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเรา เล่นแบบต่างๆเนี่ย มันจะให้ทางด้านของหน่อไม้มานะท่านผู้ชมนี่เลยหน่อไม้ ซึ่งเอามาเปิดทางด้านของรูปนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะได้ทางด้านของสัตว์เลี้ยงเป็นทางด้านของแพนด้ามานะท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเป็นของเก่าหรือของใหม่นะนี่เหมือนเคยจะครบรอบเมื่อเมื่อนานมาแล้วได้ได้ได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งอ่ะเออสักตัวเนาะก็ถ้าเกิดพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราพูดกิจกรรมของทางด้านของตัวเกมมาเยอะละ วันนี้เราจะมาเล่น Hunter ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น Hunter ที่ผมมองว่ามัน เก่งไหมอะก็กลางๆค่อนไปเก่งแล้วกันนะซึ่ง Hunter ที่เราจะเล่นมาก็คือทางด้านของนี่เลยนะมาดามเรดนะท่านผู้ชมหรือฉายาว่าแมรี่นะท่านผู้ชมอ่าเจ้าตัวนี้คือต้องบอกว่าผมเล่นไม่เก่งนะผมเล่นไม่เก่งเลยนะคือตัวนี้ผมแบบ skill ไม่ค่อยแม่นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skill กันดีกว่าครับมาดู skill แรกกระจกเงานะท่านผู้ชมคือทางด้านของแมรี่เนี่ยสามารถเรียกกระจกเงาออกมาได้นะท่านผู้ชมเพื่อสร้างภาพสะท้อนนะครับกับของกับของตัวแมรี่นะแล้วก็เราสามารถกดปุ่มทักษะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อสลับร่างเงากับตัวแมรี่นะท่านผู้ชมก็หลายๆคนที่ main ฮันตัวนี้ก็อาจจะรู้นะท่านผู้ชมโอเคไป skill ที่สองเลยครับเอียงกระจกนะท่านผู้ชมถ้าเกิด ในรัศมี ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับมีผู้รอดชีวิตในภาพสะท้อนนะครับแมรี่เนี่ยสามารถหมุนกระจกได้นะท่านผู้ชมภาพสะท้อนของแมรี่เนี่ยจะหมุนไปยังทิศของเซอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณว่าแบบเราเสกกระจกเงาไปพลาดไงเราเสกพลาดใช่ไหมเราสามารถใช้ skill เอ่อหมุนกระจกเนี่ยหมุนไปฝั่งเซอร์เพื่อให้มันตรงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราสามารถไล่ไล่ล่าได้ต่อนะท่านผู้ชมมาดู skill ปลดล็อกเข้าสู่อันสุดท้ายนะท่านผู้ชม ขณะที่เรียกกระจกเงาออกมานะครับผู้รอดชีวิตที่อยู่ ในสี่เมตรเนี่ยก็จะเลือกคนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อสร้างภาพสะท้อนของผู้รอดชีวิตนะครับท่านผู้ชม ซึ่งไอตัวแมรี่เนี่ยมันสามารถสร้างภาพสะท้อนของผู้รอดชีวิตได้นะทำให้การไล่ของแมรี่เนี่ยง่ายขึ้นนะก็คือบางทีเรา ถ้าเกิด skill เนี้ยมันยังไม่ปลดล็อกเนี่ยมันจะยังไม่เห็นเงาสะท้อนของฝั่งเซอร์นะท่านผู้ชมซึ่งการตีเนี่ยอาจจะวุดได้นะท่านผู้ชมและอันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมกระจกวารีนะหรือหรือที่ผมเรียกว่ากระจกเงานั่นแหละก็คือ หลังจากที่ไอตัวแมรี่เนี่ยเสกกระจกเนี่ยมันสามารถตีทางด้านของผู้รอดชีวิตได้นะท่านผู้ชมซึ่งผู้รอดชีวิตเนี่ยจะบาดเจ็บเหมือนกับการตีธรรมดาของ hunter ทั่วไปเลยนะท่านผู้ชมสามารถใช้ทางด้านของกระจกเงาเนี่ยตีตีเซอร์ได้นะแล้วก็ไอตัวกระจกเงาเนี่ยต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่ามันไม่มี stun นะหรือไม่มีซีซีนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะโดนทางด้านของ เอ่อ stun ของนอตันหรือทางด้านของ เอ่อสาวน้อยก็ตามนะมันจะกระจกเงาเนี่ยจะไม่ได้รับ damage จากตรงนี้นะท่านผู้ชมโอเคพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map ธรรมดานะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าตัวแมรี่ที่ผมเอาลง rank ไปเนี่ยคือแบบตึงคือแบบสู้เซอร์ไม่ไหวนะเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งมากนะท่านผู้ชมวันนี้เราไปเจอกันใน map ธรรมดานะท่านผู้ชมก็จะเป็นยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและคอมเมนต์มาใต้คลิปก่อนจะไปเจอกันไปเจอกันครับผมใน map ธรรมดาไปเจอกันครับ เอาละฮะแล้วก็หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยกับด่านป่าวงกตนะครับท่านผู้ชมซึ่งไอ้ด่านนี้มันไม่ได้อยู่ใน rank นะท่านผู้ชมโอเคซึ่งเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเนาะมันจะมีอยู่สองด่านมั้งที่ผมเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ใน rank ก็คือป่าวงกตกับไอ้โรงพยาบาลบ้านะท่านผู้ชมโอเคจังหวะนี้ skill เรามาแล้วผมก็ใช้ perk หูเช็คนะท่านผู้ชมเซกระจกไปดูนะท่านผู้ชมว่ามีเซอร์ตรงนั้นหรือเปล่าแล้วเจอนะครับแล้วผมก็หวดมาหนึ่งทียังไงใครเอ่ยยังไงแล้วหวดมาอีกหนึ่งทีนะท่านผู้ชมโอเคสลับตำแหน่งไปเลยนะท่านผู้ชม ใครเอ่ย มารับโทษซะดีๆแล้วเป็นทางด้านของสาวน้อย ยังไงสาวน้อยแล้วปา skill มาแล้วผมโยกมาหนึ่งทีไม่โดนนะท่านผู้ชมหนึ่งแผลฟรีๆแล้วตีไปเลยนะจังหวะนี้ ไม้พับไม่เอ้ยเขาไม่พับไม้ด้วยนะ เขากักไม้นะแล้วมีคนปั่นข้างๆเรานะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราไล่ไล่สาวน้อยแล้วผมก็เสกกระจกมาเลยแล้วผมก็ หวดมาหนึ่งทีแล้วก็หวดอีกหนึ่งทีนี่ไงเราจะหนีไปไหนล่ะถ้าใครตกอยู่ในมนต์สะกดของข้าแล้วก็เจ้าไม่สามารถหนีกระจกข้าได้ โอเค ไอตัวเนี้ยเนี่ยคือมันสามารถดักดักหน้าหลังเซอร์ได้นะท่านผู้ชมข้อดีของมันเนาะแต่ก็ตีเช็ดเลือดเหมือนเหมือนฮันทั่วไปนะเมื่อกี้ผมเห็นคนปั่นแถวแถวนี้ใครเอ่ย อยู่แถวนี้หรือเปล่า เออ เขาอยู่ไหนอะคือต้องต้องบอกว่าถ้าเสียงอะไรเข้าต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมโอเคมีการระเบิดอยู่ฝั่งนู้น ยังไงแล้วมีทางด้านของทหารรับจ้างมาดึงเลยหรือเปล่าแล้วผมก็ยังไงยังไงดึงหลอกมาผมหวดไปเลยนะท่านผู้ชม ไม่รีบดึงหรอไม่รีบดึงหรอแล้วสาวน้อยพับไม้ต้องพับเอ้ยไม่พับแล้วผมบิงไปเลยตีไปเลยจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้เขาไม่ไม่พับไม้นะ เขากักไม้จัดเลยอะแล้วผมก็เสกกระจกมาผมเห็นใครวิ่งไปเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวเราเราอย่าเพิ่งโลภนะเราเอาทีละคนนะท่านผู้ชม เพราะว่าเกมนี้นี่ถ้าไม่ซ้ำคนเดิมนี้นี่ถ้าไม่ซ้ำคนเดิมนี้คือมันค่อนข้างเล่นยากนะฝั่ง hunter โอเค phase สองนะท่านผู้ชม ตอนนี้ทหารรับจ้างก็บาดเจ็บอยู่นะ ตัวนี้คือโซนค่อนข้างเก่งเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเสกกระจกได้นะเสกกระจกไป ไกลๆได้แล้วมีการปั่นเสร็จอยู่ตรงนี้ มี perk หูขึ้นนะผมเสกไปเช็คดูนะท่านผู้ชมแล้วมีการดึงช่วยแล้วผมก็เดินมาแล้วก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วสาวน้อยล้มนะแล้วทหารรับจ้างยืนดูยืนดูแล้วผมก็หวดไปอีกหนึ่งแผลนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ นี่แจกแผลอ๋อ ตอนนี้เซอร์ปั่นได้เครื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมตอนนี้สาวน้อยก็บินไปที่เรียบร้อยนะเขา phase สองไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็ค ทหารรับจ้างเราปล่อยไปเลยนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะไล่ยากนะแล้วก็มี skill จู๊ค่อนข้างดีนะผมขอเช็คตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมสลับ skill มา มีใครไหมเอ่ย มีใครไหมเอ่ยมี warp ใหญ่ตรงนี้ ผมขอเช็คนะท่านผู้ชมมัน perk หูขึ้นแล้วเจอเป็นทางด้านของ โอ้โหมีการฮิวแล้วผมตีไปเลยเฮ้ยทหารรับจ้างโอเคโอเค ไม่อยากได้ทหารรับจ้างแล้วผมสลับ skill ไปเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยผมไม่น่ารีบสลับว่ะ cooldown สามสิบวิเลยหรอ เยอะไปนะ เมื่อกี้ทางด้านของนักบวชหญิงคือฮิวทหารรับจ้างเต็มเลยนะแล้วเสร็จอีกหนึ่งเครื่องโอ้โหเครื่องไหลจังหวะนี้ เปิด skill มาเช็คท่านผู้ชม อย่าพึ่งนะท่านผู้ชมใจเย็นนะเราต้องใจเย็นแล้วมีทหารรับจ้างมาตรงนี้นะท่านผู้ชมแล้วผมก็ทำทรงไล่ก่อนนะทำทรงไล่เฮ้ยเขาไม่พาไม้ด้วย หนึ่งแผลยังไงกด dash ไปหนึ่งทีแล้วตีมาเฮ้ยไม่โดน โอเคเดี๋ยวรอ skill เครื่องนี้ใกล้เสร็จนะเราต้องเราต้องกระทืบเครื่องนะท่านผู้ชม โอเคเพื่อเป็นการยื้อเกมนะกระทืบเครื่องไปก่อน มีการเปิด warp ใหญ่อยู่ฝั่งนู้น โอเค skill เรามาแล้วนะ เปิด skill ไปเลยนะท่านผู้ชม เปิด skill ไปเลยแล้วก็สลับร่างมีใครเอ่ย มี warp ใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วมีรอยเลื่อนนะท่านผู้ชมโอเคคืนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทางด้านของน้ำหอมแล้วผมทำลายไม้ไปก่อน โอเคน้ำหอมก็เอานะท่านผู้ชมจังหวะนี้คือต้องไล่แล้วนะเพราะว่าเราเสียเวลาโซนเครื่องนานละแล้วตีไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ย เฮ้ยน้ำหอมเขากดน้ำหอมดักด้วยนะเมื่อกี้ถือว่าเป็นถือว่าแบบเป็นการจ่าย skill เอ้ยไม่กลับด้วยเขาไม่กดกลับด้วยยังไงเอ่ยแล้วกด dash กด dash มาหนึ่งทีแล้วผมก็หวดฟรีไปก่อนหนึ่งแผลหวดฟรีไปก่อนหนึ่งแผล แล้วผมก็เปิดกระจกดิครับรออะไรเปิดกระจกมาจังหวะนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเขาไม่ได้ออกขวาหรอ ไอ้เฮ้ยผมหลงนะเนี่ยผมหลงนะเนี่ยเฮ้ยเขาออกซ้ายเฮ้ยผมไม่เห็นเขาอ่ะเมื่อกี้ อะไรเนี่ยโอ้โหผมเล่นทันเนี่ยแบบโอเคเจอแล้ว ยังไงธนาคารน้ำหอมเจ้าต้องเอาตัวรอดเออแล้วเล่นไม้นี้แล้วเสร็จอีกหนึ่งเครื่องนะท่านผู้ชมแล้วกดน้ำหอมมาแล้วผมก็ตีไปเลยนะท่านผู้ชมเอ้ย เขาไม่กดกลับว่ะเมื่อกี้ถ้าเขากดกลับนี้น่าจะยาวอ่ะ โอเค จับวางตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมแล้วผมเห็นคนวิ่งไปเอ้ยเราเสร็จอีกหนึ่งเครื่องอู้ไวจัด นี่ไล่แค่คนสอง ไวจัดยังไงเอ่ยทหารทหาร ทหารขอหนึ่งแผลแล้วผมก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชมโอเค ได้มาหนึ่งแผลแล้วจังหวะนี้ทางด้านของนักบวชหญิงมาช่วยแล้วเปิดวาร์ปมาตรงนี้แล้วผมตามเลยนะท่านผู้ชม โอเค ยังไง ทางด้านของนักบวชหญิง โอ้ยโอเคเขาไม่ได้บล็อกให้นะท่านผู้ชมผมไล่ทางด้านของนักปรุงน้ำหอมต่อนะ แล้วจังหวะนี้ขึ้นบันไดไปแล้วขึ้นบันไดไปแล้วยังไงเอ่ยแล้วกดน้ำหอมมาโอ้โห step นี้ ตีไปก่อนเอ้ยไม่โดน ยังไงเอ้ยไม่ขึ้นด้วยโอเคไล่ต่อนะท่านผู้ชม ไล่ต่อแล้วเปิดกระจกมาเปิดกระจกแล้วผมก็เสกไปเลยนะท่านผู้ชมยังไงยังไงหลอดกระจกยังไงเอ่ยแล้วผมก็ตีไปเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เมื่อกี้ผมเสกกระจกพลาดนะท่านผู้ชมคือถ้าเกิดเสกใกล้ๆเนี่ยเงามันจะเกิดใกล้ๆเซอร์นะแต่เมื่อกี้ผมเสกพลาดนะท่านผู้ชมโอเคแล้วโอ้โหแล้วรากต้นไม้มันค่อนข้างใหญ่นะท่านผู้ชมอาจจะเดินชนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปโซนเครื่องนู้นนะ เราต้องโซนเครื่องแล้วนะตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวนะ เครื่องเดียวกับเซอร์แบบสามคนเนี่ยคือหนักหน่วงอยู่นะท่านผู้ชมโอเคเสกกระจกไปเลยเสกกระจกไปเลย ยังไงเอ่ยแล้วผมก็เปลี่ยนตำแหน่งมา แล้วมีทางด้านของทหารรับจ้างปั่นชิวๆผมกระทืบไปก่อนอุ้ยเก้าเก้าด้วย เก้าเก้าด้วย ยังไงเอ่ยถ่าตีไปก่อนหนึ่งทีไม่โดน แดดออกโอเค แล้วโอ้โหนะปรุงน้ำหอมยังมีคน เฮ้ยเขาใกล้ตายแล้วนะเมื่อกี้ พับไม้โอเค ยังไงเอ่ยแดดหรือเปล่าแดดเหลือหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชม หวดไปเลย โอเค เรากลับไปโซนเครื่องนู้นนะ กลับไปโซนเครื่องนู้นนะเปลี่ยน skill ไปเลยนะเอ้ยเปลี่ยนตำแหน่งพูดผิด โอเค เจอไหมเอ่ยไม่เจอนะแต่ว่า perk หูขึ้นตรงนี้นะท่านผู้ชม แล้วโอ้โหเขาฮิวกันนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาฮิวตรงไหนอ่ะ โอ้ตอนนี้ผมเสียเวลาหานะท่านผู้ชมเพราะว่าเครื่องเครื่องทหารรับจ้างที่ปั่นทิ้งไว้นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ เมื่อกี้น่าจะพังได้แค่แบบ เหลือหกสิบอ่ะเออแต่ว่า ถ้าเกิด late game เนี่ยเซอร์มันจะปั่นเร็วขึ้นนะท่านผู้ชม โอเคเราหานะท่านผู้ชมจังหวะนี้ แล้ว perk หูหายไปแล้วนะผมกลับมาดูเครื่องเดิมนะ โอ้แล้วเขาไปแล้วโอ้โหเขาจุดเลยนะท่านผู้ชมแล้วทหารรับจ้างรู้มาแล้วจังหวะนี้เจอทางด้านของใครเอ่ยนักบวชหญิงหรือเปล่าแล้วผมก็ตีไปก่อนหนึ่งที ยังไงนักบวชหญิงแล้วผมมาแล้วจูแล้วก็ตีไปก่อนเลยนะท่านผู้ชมโอเค โอเค แล้วจังหวะนี้เราไม่มี skill อุ้ยแล้วผมกด skill สลับตำแหน่งไม่ทันนะเมื่อกี้ ตีไปก่อนบัฟ โอเครอดสองก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเพราะว่าเกมนี้รอดสองนี้ก็ถือว่าเสมอกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูประตูฝั่งไกลๆนู้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมว่าเซอร์น่าจะไปฝั่งนู้นนะโอ้แล้วเราเปิดเปิดกระจกโคตรสั้นนะท่านผู้ชม ไม่น่ารีบเลยนะ โอเค คือผมไม่ได้ใช้ skill สลับตำเอ้ยหมุนกระจกเลยนะท่านผู้ชมก็ อาจจะแบบอาจจะมือใหม่ด้วยแหละท่านผู้ชมโอเคประตูเปิดแล้วนะแต่ว่าเซอร์วิ่งออกไปช่วยเพื่อนหรอ หาดิครับรออะไร ต้องหานะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ ถ้าหาเจอนี่ก็ถือว่าดีนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเก้าอี้เดิมนะ ห้อง V อยู่ตรงนี้ด้วย แต่เราไม่ได้ใช้ สวัสดีแล้วสลับตำแหน่งมาเลย โอเค มีหูขึ้นนะท่านผู้ชม มีหูขึ้น แล้วมีเสียงหมาตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าใครเอามาขังไว้นะ เอออยู่ไหนเอ่ย กล้าช่วยเพื่อนหรือเปล่า เบิร์กหู เบิร์กหูดับไปแล้วนะ เบิร์กหูดับไปแล้ว ผมเอาตัวนี้ตายนะท่านผู้ชม เพราะว่า เอา save ไว้ก่อนนะ เอาสองสองก็ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าเกมนี้ก็ถือว่าเสมอ รอบสองก็ถือว่าเสมอนะท่านผู้ชม โอเค ตายไปที่เรียบร้อยนะ น่าจะรอดสองนะท่านผู้ชม โอเค ออกไปแล้วคนหนึ่ง เหลือทหารรับจ้างแล้วออกไปหนึ่งคน เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เกมนี้ก็เสมอนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดติดตามที่สำคัญคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดอยากให้ผมไลฟ์สดก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไร จะเป็น hunter ตัวไหน พิมพ์มาได้เลยนะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เจอกันในวันอาทิตย์ บ๊ายบาย